เรามาเที่ยวคาเฟ่
โมเม
3 Mermaid 3 Mermaid มาถ่ายรูปนะฮะ เปิด 10 โมงถึง 5 ทุ่มเหรอ Fredag Söndag Holiday 9:30ถึง 5 ทุ่ม ทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายเนาะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อน วันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ
เอ้ยก้อนหินหัวใจ
ทางนี้อุด ให้ถ่ายให้ไหม
ที่อยู่ อ๋อไม่ได้อยู่ข้างใน
สวย สวยดี
ครับ
3 Mermaid ดูดิสวยทุกคน ลงทะเล ที่นั่งเขาเยอะมาก ยาวไปนู่นเลย ทุกคน ข้างบน ข้างบน ข้างบนรังนกก็จะประมาณนี้ นี่จ้ะ นั่งได้หลายคนมากนะทุกคน
นั่นสวยมาก
สวยไหมเล็ก
สวยมาก
สวยมาก
ครับแล้วก็อันนี้ใช้
ใส่สีขาว
สวยดี
นี่ข้างล่างทุกคน ข้างล่างก็จะประมาณนี้ กับรังนกเขา โอ้โหคักแน่ ขึ้นจ้ะ ขึ้นไปนี่ได้ด้วย ส่วนเราอยู่ข้างบนนี้แมทธิว ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ สวยเนาะทุกคนสวยมากเลยอะ ดู Lycka. På nett. ไหน
โอ้สวยมาก
บ้ากอง หันมา
ทันนะ
Har dere drikke?
ไหน
Ta opp. ได้อะไรกัน ได้เครื่องดื่ม โอเค นี่ข้างล่างก็จะประมาณนี้ทุกคน ลงทะเล นี่รังนก <laughs> สวยเนาะ ก็ทำได้สวยอะทุกคน ใหญ่มากด้วยอะกว้างเชียว ข้างล่างนี่ก็จะเป็นเน็ตก็เนาะ นั่งข้างล่างก็ได้ในสบายสบาย แต่ส่วนมากก็แบบเขาจองที่นั่งกันเนาะเพราะว่า ชิมกาแฟเย็นไม่รู้อร่อยหรือเปล่า ใช่ไหม มีแต่นม
Men inget sött, bara kaffe.
เนาะ
Ja.
Ingen sött, sa du?
Nej.
Det är sött mycket.
Jag har sett.
อาหารมาแล้ว
De bytte sig runt där.
อาหารมาแล้ว
Ja,
ค่ะ ยำปลาแซลมอน
Det får man säga.
ช่วยเปิดพัดลมให้หน่อยค่ะขอบคุณค่ะ โอ้เยอะอยู่นะ
Det
ขอบคุณค่ะ <laughs> มันร้อนนิดหนึ่งอะนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไป โอเค เดี๋ยวให้แม่จัดก่อนแม่จะได้สวยๆ อ่ะ จ้ะ ทอดมันปลาแล้วก็ยำปลาแซลมอนปลาแดกให้แมทธิวชิมเนาะทุกคนอันเนี้ยอเล็กก็น่าจะกิน Fiskaka อเล็กซ์ แล้วหนุ่มๆก็ได้เป็นพวกเค้กต่างๆแมทธิวได้เป็น น้ำปั่นน้ำแตงโมปั่นพ่อได้เป็น กาแฟเย็นอเล็กได้เค้กสตรอเบอรี่เหรอลูก ใช่ไหมแล้วก็ได้โค้ก นั่นแหละ คน ขอกินข้าวเนาะ ชิมอะไรก่อน ชิมยำปลาแดกก่อน แต่แมทธิวจะ แมทธิวเธอต้องลอง
อืม
<laughs> อันนี้ยังไม่จิ้มกินก่อน
แซ่บป่ะไหม ดีมากดีมากดีมาก
แต่น้ำจิ้ม
No ทุกคนไม่ใช่มันละลายพัดลม
พัดลมมันไอ้นี่มันต้องเปิดพัดลมเพราะว่ามันร้อนอบอ้าว
เดินมาลี ทุกคน
นี่เลย เป็นไง
Is that carrot?
เป็นไงอ่ะ
Jag vet inte.
อ้าว
อืมอันนี้อร่อยทุกคน
มันเป็นเค้กแครอทเหรอ
รสมาครับ
มันเป็นเค้กแครอทเหรอ
ใช่มันเค้กแครอทครับ ไม่รู้ว่ารสชาติอะไร
รสชาติอะไรไม่รู้ คือมาคือว่าไม่แซ่บอ่ะ ไม่ชอบแสดงว่าไม่ชอบ
มันออกรสชาติถั่ว
ออกรสชาติถั่ว
อืม อาบอ อันนี้อร่อย
ก็ให้น้องตักเองครับ
มันรู้สึกทำ
ก็แชร์กันครับ โอเคไหมล่ะ
Det här är typ en morot. Jag vet inte.
แม่ของขอชิมทอดมัน ไก่หรือปลาไม่ทอดมัน
ทอดมันปลา
แต่ปลา
อ๋อ
ไม่ทำไก่หรือปลา
ถามว่าไก่หรือปลา จริงๆที่เมืองไทยอ่ะมันเป็นปลาครับ ไอ้ที่แม่ทำไก่ก็คือแม่ไม่มีปลาครับอเล็กไม่ใช่อะไรครับ
อันนี้ปลาอะไรปลา
ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไรปลากรายหรือเปล่า อร่อยใช่ไหม ดูอีเกเบสติลละขอแกนอนถึง
อืม ก็บุ
เอาไปสิ
น้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มหวาน
Det var för den sabon.
แมทธิว smaka เอาทลากกันไป จะเอาช้อนหรือเอาส้อมก็เอา ชิมเลย น้ำพริกไอ้น้ำจิ้มปลาแดกอ่ะ
อือหือ
เอา
Jag vill inte ha, men jag känner.
พ่อไม่เอา
Mhm.
กิน
Wow.
เอาข้าวไหมนิดนึง
เอ้ยทำไมไม่ไหลเยอะ
ข้าวเหรอข้าวหนึ่งจานเนี่ยลูก
ผมเอาอีกหนึ่ง
เอา
อืม
เดี๋ยวต้องมาอีกทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเพราะว่าอันนี้เรามาเซิร์ฟดูเฉยๆเนาะว่า สถานที่มันเป็นยังไงแล้วเราชอบเราอยากจะมาตอนเย็นๆเนาะ
ครับ
คนเยอะๆอย่างเงี้ยมันน่าสนุกดีจ้ะ
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะมาอีกรอบจ้ะแต่ไม่ใช่วันนี้เนาะวันหลังวันหลัง อาหารเขาอร่อยใช้ได้เลยจ้ะทุกคน แต่สำหรับแมทธิวเขาไม่ถูกใจเค้กที่มีอ่ะจ้ะ ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ถูกใจแค่แมทธิวนะทุกคนคนอื่นเขาก็อาจจะถูกใจเนาะอันนี้เราพูดในส่วนตัวของเราเนาะส่วนอเล็กบอกว่าเค้กอร่อย ของอเล็ก
ผมว่าผมชอบ
จ้ำปลาแดกเป็นจะได
อร่อยมาก
อร่อยนะเอากินเลย กินจะค้ำแล้วกินโลด
เอาคือครับ เอ้ย
ข้างล่างมันจะเป็นชิ้นเล็กๆครับ
อ้าว
ข้างบนมันเป็นชิ้นใหญ่
มันคืออะไร มันคืออะไรครับ
เหมือนหยุกซะฮะ
อือหือ
ว่าไปเด้อมันแสบอยู่
อ้าว
<laughs>
ให้ทำไมเหรอ ไม่ชิมบ่
แม่ไม่กินเค้กครับ
Very good bro อันนี้อร่อยบ่
ไม่อยากกิน
น้องบอกอันนี้อร่อย
เป็นไงทอดมันปลา
ทำไมแม่ทำเลย
ฮะ
ไม่แม่ทำเลย
เหมือนแม่ทำโอ้แม่มีฝีมือปานนั้นบ่ คักแน่อเล็ก อะไรอร่อย
ทอดมันปลา
ทอดมันปลาอร่อย แมทอะไรอร่อย ไม่ใช่อาหาร
อ้าว
เหรอ แล้วก็ไอ้แตงโมปั่น
แค่ไปเชียง
อ้าว
Är det riktigt eller?
คือปลาไอ้ยำปลาแซลมอนปลาร้าเนี่ยอร่อยทุกคน แมทธิวบอกว่าเหมือนที่แม่ทำที่บ้านเลยก็แสดงว่าอร่อยอร่อย อร่อยเท่านี้เนาะแมทเนาะ เหมือนที่แม่ทำที่บ้านหรือเปล่า ส่วนทอดมันปลาอเล็กบอกอร่อยอร่อยจริงเนาะทอดมันปลา
ครับ
อเล็กกินไปทั้งหมด4 ชิ้นนะทุกคน <laughs> คนเดียว4 ชิ้น
ไปยังแม่นะ
นั่นแหละ เราก็ลองมาดูว่า สถานที่มันเป็นยังไง สรุปแล้วเราชอบนะสถานที่เนี้ยเพราะว่ามันกว้างมากแล้วที่นั่ง อ่ะ วงกลมลังนกเนี่ยแบบนั่งได้หลายคนมากนะป๊าป๊า 5-6 คนเนาะสิทธะ รุน เซ็ก ซีฟพชุน
Sju, 8 person.
อ๋อ
Typ 15.
คือนั่งได้ 6-7 คนเลยอะพื้นที่เนี้ย แต่แบบถ้านั่งแบบสบายๆนี่ก็ประมาณ6 คนเนาะ สบายๆ
16.
ทุกคนนี่ข้างล่างก็จะประมาณนี้จ้ะนี่ ชอบถามว่าชอบไหมชอบเลยอะชอบเลยเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ชอบมาก
ห้องนี้
เดี๋ยวมาอีกรอบอเล็กบอกพรุ่งนี้ <laughs> เราต้องมาค่ำๆหน่อยเนาะถ้าดูว่ามันฝนไม่ตกมันมีห้องแอร์ด้วยเนาะทุกคนเนาะ ชื่อว่า3 Mermaid อยู่แบบ อยู่นาปลือนะทุกคน
หรือ
เราก็ search หาเนาะแล้วก็อยากหาที่เที่ยวไงทุกคน ก็พาลูกพาไอ้นี่มาดูว่าเป็นยังไง นั่นแหละทุกคนโอเคกลับยังหรือนั่งก่อน เนาะ ถ่ายรูปไหม
Nej, det går bra.
โอเค ได้พัดลมน้อยเลยเขาซื้อพัดลมน้อยทุกคน เลยเขาซื้อพัดลมน้อยเด้อ
Mamma får
ยายไหวดิแก
Men man får.
เอาดิเดี๋ยวแม่ถ่ายให้
Nej, det går bra.
อ๋อ
Mamma
ไป
Jag kanske ska till och med.
อะไร เดี๋ยวถอไหม ไอ้นี่ที่เขาสแตมป์แล้วนะต้องให้เขานะ จะได้ไม่เสียตังค์ โอเคจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาอีก <laughs> เดี๋ยวจบคลิปนี้ไว้เท่านี้จ้ะทุกคนจ้ะ